โอเคครับผมและจริงๆเอ่อวันนี้นะครับผมนอกจากผมแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับผมตบมือให้กับอ่าทีมงานหลายๆคนนะครับผมก่อนเลยนะครับผมตบมือให้กับ ไอ เอ็ม อี Thailand ด้วยครับ ใส่ใจทุกคนมากๆเลยนะครับผมรอบนี้ แล้วก็ขอเสียงตบมือให้กับ Abyss Company ด้วยครับ ขอเสียงให้กับทีม Production อ่าที่มาจากประเทศเกาหลีนะครับผมที่ไป World Tour กับผมทุกประเทศตั้งแต่ปีแล้วถึงตอนนี้นะครับผมทีม New Access ครับ ไฟแสงสีเสียงทุกอย่างนะครับผม แล้วก็ขอเสียงตบมือให้กับพี่เป๋าเป้ด้วยนะครับ แล้วก็พี่กาสุดหล่อนะครับผมครับผมแล้วก็ขอเสียงตบมือให้กับ Hair Makeup Stylist ด้วยครับครับผมแล้วก็สุดท้ายนะผมขอเสียงตบมือให้กับทีมพี่ๆแดนเซอร์ของผมด้วยนะครับ Come on guys ขอเสียงกับทีมแดนเซอร์ด้วยครับ 수고하셨습니다. 수고하셨어요. โอเค ถ้างั้นเอ่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับผม เพราะว่าผมจะให้พี่ๆผู้ชายทุกคนเนี่ยเขาถอดเสื้อกัน เขาเขาเอ่อตอนเพลงแรก Thank you Come Again นะครับผม เขาทั้ง diet ทั้งออกกำลังกายทุกวัน ไม่ดื่มไม่กินไม่ทำอะไรเพื่อโชว์นี้ เพื่อวันนี้วันเดียวโดยเฉพาะเพื่อทุกคนเลยนะครับผมก็เสียงตบมือให้กับทุกๆคนที่เอ่อออกกำลังกายมาด้วยนะครับผม ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับผม เราเวลาหนึ่งเดือนนะครับผมสามสิบวันเนี่ย เราจะต้องถ่ายวิดีโอ sit up วันละหนึ่งร้อยครั้ง แล้วก็ต้องเอาขึ้นในกลุ่มแชทนะครับผมว่าเอ่อทำจริงหรือเปล่า ถ้าวันไหนคนไหนส่งช้าส่งช้าเนี่ยก็ต้องจ่ายวันละประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ <laughs> ซึ่งคนแรกที่เกินเที่ยงคืนแล้วไม่ได้ส่งคือผมเนี่ยแหละครับ <laughs> พอดีติดงานนิดหนึ่งนะโอเคยังไงก็ขอเสียงตบมือให้กับพี่ๆแดนเซอร์กับ staff ทุกคนอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอเสียงตบมือให้กับ guest พิเศษของเราในวันนี้พี่สกิอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ ขอเสียงตบมือให้กับอากาเซ่ทุกๆคนที่มาเป็นส่วนร่วมในวันนี้ แล้วก็เอ่อทำให้ความฝันของพวกเราทุกคนเป็นจริง ขอบคุณสำหรับความสนับสนุนแล้วก็ความรักที่ให้มาตลอดตบมือให้กับตัวเองหน่อยครับผมขอบคุณมากครับถ้างั้นพร้อมปาร์ตี้ต่อไหมครับผมถ้าพร้อมแล้วขอเสียงอากาเซ่นะครับเพลงนี้ใครร้องได้ร้องตามด้วยนะครับผม Let's go. One, two, One, two.
I got a message, message. 나 지금 심심해 한 마리 두 내 손이 바빠 바빠 대화가 끊기지 않게 맞춰가고 싶은 너에게.